ในที่สุดครับมหากาพย์ของมอยเซส ไคเซโดกับเชลซีมาถึงตอนจบจนได้ครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะยื้อกันจนแฟนบอลเบื่อและเหมือนกับว่าไคเซโดจะกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลไปแล้วครับ แต่สุดท้ายเชลซีก็จัดการคว้ามิดฟิลด์วัย 21 ปีมาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาล 115 ล้านปอนด์เป็นสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดของเกาะอังกฤษทำลายสถิติเดิมของว่าที่เพื่อนร่วมทีมอย่างเอนโซ เฟร์นันเดสที่ย้ายมาจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมเชลซีเมื่อตลอดหน้าหนาวที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 107 ล้านปอนด์ครับก่อนหน้านี้ทีมหงแดงยื่นข้อเสนอ 111 ล้านปอนด์ให้กับไบรตันและได้รับไฟเขียวให้เจรจากับนักเตะแล้วเหล่าแฟนบอลเดอะคอปต่างตกตะลึงกับการทุ่มเงินระดับเกิน 100 ล้านปอนด์ของสโมสรและคิดว่าคงสมหวังได้เติมเต็มแดนกลางอย่างที่ต้องการครับ แต่หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าไคเซโดยืนยันกับลิเวอร์พูลว่า ปลายทางที่เขาต้องการไปร่วมทีมก็คือเชลซีเท่านั้นและเชลซีเองก็ยังไม่ยอมยังหวังที่จะแย่งตัวมาให้ได้ครับมันก็น่าคิดอยู่นะครับว่านักเตะเอกวาดอร์คนนี้มีดีขนาดไหนทำไมทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงร่วมวงล่าตัวเขาไปร่วมทีมและยอมจ่ายเงินเป็นสถิติใหม่แบบนี้ครับมาดู 3 เหตุผลครับที่ทำให้ทีมใหญ่หลายๆทีมอยากได้นักเตะคนนี้ครับ ประเด็นแรกครับความขยันในการเก็บกวาดไคเซโดเป็นกำลังสำคัญของไบรตันในการสร้างผลงานที่ไม่ธรรมดาตลอดฤดูกาลที่แล้วครับจบอันดับ 5 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นอันดับสูงสุดตลอดกาลเท่าที่สโมสรเคยทำได้ที่สำคัญได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกในฤดูกาลใหม่อีกด้วยครับไบรตันใช้กองกลางยืนคู่กัน 2 คนก็คืออเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ทำหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมส่วนไคเซโดจะเป็นตัวคอยเก็บกวาดคู่แข่งการวิ่งไล่บอลทั่วสนามเป็นจุดเด่นของมิดฟิลด์เอกวาดอร์รายนี้ครับเมื่อทีมดันขึ้นสูงแล้วเสียบอลไคเซโดนี่แหละที่จะคอยแย่งบอลเอากลับมาให้เพื่อนร่วมทีมได้บุกต่อสถิติการเข้าบอลสำเร็จของไคเซโดเมื่อฤดูกาลก่อนครับเขาทำได้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของลีกที่ 100 ครั้งเป็นรองเพียงชาวปานินญามิดฟิลด์ของฟูแล่มเท่านั้นครับซึ่งปานินญาทำไว้ 144 ครั้งส่วนการเข้าขวางจังหวะสร้างเกมของคู่แข่งไคเซโดทำได้ดีที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ที่ 56 ครั้งเป็นรองแค่ดีแคนไลท์ที่เคยทำผลงานฝากไว้กับเวสต์แฮมจำนวน 63 ครั้งอีกเหตุผลนึงก็คือการสร้างโอกาสที่ยอดเยี่ยมครับไคเซโดไม่ใช่นักเตะประเภทบู๊ล้างผ่านแล้วค่อยให้เพื่อนร่วมทีมสร้างเกมรุกเพราะหลังจากตัดบอลได้เขาก็สร้างสรรค์เกมรุกหาโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้ดีเช่นกันสถิติการตัดบอลแล้วจ่ายต่อให้เพื่อนร่วมทีมไปทำประตูของไคเซโดมาเป็นอันดับที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนครับที่ 18 ครั้งโรดี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ดีมากที่สุดแต่ก็ดีกว่าไคเซโดได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นทั้งที่องค์ประกอบของแมนซิตี้กับไบรตันต่างกันมากทีเดียวครับและจากสถิติการตัดบอลแล้วส่งต่อให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูได้จาก 18 ครั้งที่มิดฟิลด์รายนี้ทำได้ ไบรตันยิงประตูได้ถึง 11 ประตูด้วยกันครับเหตุผลสุดท้ายครับหัวใจและปอดของทีม นอกจากการวิ่งได้ทั่วสนามแบบไม่มีหมดตลอดทั้งเกมที่เหมือนเป็นปอดของทีมแล้วไคเซโดยังเป็นหัวใจที่เชื่อมต่อแนวรับและแนวรุกของไบรตันเข้าหากันฤดูกาลก่อนไคเซโดรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมในสถานการณ์กดดัน 23.5 ครั้งต่อเกม ซึ่งมากที่สุดในบรรดานักเตะของทีมไบรตันครับและจะพาบอลหนีการเพรสซิ่งจากคู่แข่งไปสร้างเกมต่อได้ อัตราการผ่านบอลแม่นยำภายใต้การโดนกดดันจากคู่แข่งอยู่ที่ 86% เป็นรองแค่โรดี้และเอนโซว่าที่เพื่อนร่วมทีมเชลซีของเขานั่นเองครับการที่เชลซีไม่มีเอ็นโกโลกองเต้ในทีมแล้วเมื่อได้ไคเซโดไปร่วมหัวจมท้ายก็เหมือนกับว่ากองเต้ไม่ได้จากไปไหนครับเพราะว่าในช่วงที่พีคกองกลางชาวฝรั่งเศสก็ทำหน้าที่ได้ลักษณะเดียวกับไคเซโดที่ทำได้ในไบรตันครับแถมเชลซียังมีเวลาใช้งานไคเซโดไม่ต่ำกว่าอีก10ปีถ้าเขาไม่ย้ายไปไหนเงิน115ล้านปอนด์อาจจะดูแพงมากสำหรับนักเตะที่ไม่ได้ถือสัญชาติอังกฤษแต่ด้วยคุณสมบัติและสิ่งที่ได้รับครับเชลซีคงบวกลบคูณหารเอาไว้แล้วว่าคุ้มอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือเรื่องราวของไคเซโดนักเตะที่ด้อยค่าลิเวอร์พูลครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ